ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันว่าขึ้นต้นไม้ ผู้ใดฝันว่าตนเองได้ขึ้นต้นไม้ มีอาการเหนื่อยหอบทุลักทุเล แต่ก็ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ ทำนายว่าการงานที่คิดไว้จะเป็นผลสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าฝันว่าปีนขึ้นไปแล้วตกลงมา จะได้รับความผิดหวัง หรือไม่ก็จะได้รับเคราะห์จากอาการเจ็บป่วย เลขเสี่ยงโชค ห้าศูนย์ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดสองเก้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ